วันนี้เราจะทำกะหรี่ปั๊บนะคะ ไส้มันม่วงกันนะคะ ก็มาดูส่วนผสมของแป้งกันก่อน นี่เราจะทำแป้งชั้นนอกก่อนนะคะ แป้งชั้นนอกเราจะใช้แป้งสาลีนะคะ แป้งสาลีอเนกอเนกประสงค์ตราว่าวหรือว่าตรา ได้ได้หมดเลยนะคะ แล้วแต่เราจะใช้ แล้วก็น้ำปูนใสนะคะ ถ้าไม่มีก็ใช้น้ำปกตินะคะ น้ำเปล่าได้ น้ำตาลทรายแล้วก็น้ำมันพืชนะคะ น้ำมันพืชเราจะไม่ใช้น้ำมันปาล์มนะคะ เพราะว่า น้ำมันปาล์มจะมีความหืนๆนะคะ ทำออกมาแล้วขนมของเราจะไม่ กะหรี่ปั๊บของเราก็อาจจะไม่หอมนะคะ ก็แป้งที่เราร่อนเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ เรามาใส่น้ำตาลนะคะ น้ำตาลทรายลงไปเลย แล้วก็ผสมนะคะให้เขาเข้ากัน ทำหลุมไว้ตรงกลางนะคะ ใส่น้ำปูนใส่ลงไป แล้วก็จะผสมนะคะ ตามด้วยน้ำมันพืชนะคะ ใช้พายก็ได้นะคะ แต่ว่า ยังไงเราก็ต้องนวดอยู่แล้วนะคะ นวดส่วนผสมให้เข้ากันค่ะ ค่ะเรานวดจนกระทั่งแป้งของเราไม่ติดภาชนะค่ะนะคะ แล้วก็เนียนดีเรียบร้อยแล้วนะคะ ส่วนผสมของเราเป็นเนื้อเดียวกันนะคะ เราจะมาพักแป้งไว้นะคะ เดี๋ยวเราทำแป้งชั้นในต่อ นี่เราคลุมด้วยผ้าขาวบางหรือว่าใช้แรปปิดนะคะ กันไม่ให้แป้งของเราแห้งนะคะ ส่วนของแป้งชั้นในนะคะ ก็จะมีแค่แป้งสาลีอเนกประสงค์นะคะ แล้วก็น้ำมันพืชเท่านั้นเองนะคะ สองอย่างเท่านั้นเอง ก็ นำแป้งของเรามาร่อนนะคะ แล้วก็ทำหลุม ทำหลุมตรงกลางนะคะ ใส่น้ำมันพืชลงไปค่ะ ผสมส่วนผสมให้เข้ากันเท่านั้นเองนะคะ นวดจนกระทั่งส่วนผสมของแป้งของเราเข้า เข้ากันแล้วก็ไม่ติดภาชนะแบบนี้นะคะ แบบนี้ก็ใช้ได้แล้ว เดี๋ยวเราจะมาพักแป้งไว้ประมาณ ยี่สิบ นาทีนะคะ หาผ้าขาวบางหรือไม่ผ้าขาวบางชุบน้ำนะคะ หรือไม่ก็แลบปิดไว้ได้นะคะ หลังจากที่เราพักแป้งแล้วนะคะ อันนี้เป็นแป้งชั้นนอกนะคะ เราจะมาแบ่งแป้งเป็นสี่ก้อนนะคะ ขนาดให้เท่าๆกันค่ะ ชั่งนะคะ ชั่งก่อนก็ได้นะคะ เขาจะได้ เท่าขนาดเท่าๆกัน จากนั้นนะคะเราจะมาปั้นแป้งของเราให้เป็นลักษณะกลมนะคะ ขึ้นรูปให้เป็นรูปกลมค่ะ ใช้แป้ง ใช้ผ้าขาวบางคลุมไว้นะคะ กันไม่ให้แป้งของเราแห้ง แล้วก็แป้งชั้นในนะคะ เราก็มาแบ่งเป็นสี่ สี่ก้อนเหมือนกันนะคะ เหมือนเดิม แล้วก็มาขึ้นรูปเป็นก้อนกลมเหมือนกันนะคะ จากนั้นนะคะเราก็จะนำแป้งนะคะชั้นแป้งชั้นนอกนะคะ มาหุ้มแป้งชั้นใน ก็หุ้มให้สนิทนะคะ จากนั้นเราจะพักแป้งนะคะ ยี่สิบ นาทีค่ะ ใช้ผ้าขาวบางนะคะ คลุมไว้แบบนี้ ก็หลังจากที่เราพักแป้งแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาแผ่แป้งกันค่ะ ก็ใช้มือกดๆก่อนก็ได้นะคะ เราจะแผ่แป้งให้เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะ ก็ถ้าแป้งของเราติดก็โรยแป้งนวลนะคะ แล้วก็ม้วนค่ะ พยายามม้วนให้แน่นๆนะคะ คลึงค่ะ คลึงให้เขาแน่นๆนิดนึง ก็จากนั้นก็จะแผ่อีกทีนึงนะคะ เราจะรีดแป้งสองครั้ง จากนั้นเราก็จะม้วนนะคะ ม้วนให้แน่นๆค่ะ คลึงนิดนึงนะคะ โอเค จากนั้นนะคะเราจะแบ่งแป้งนะคะ ตัดแป้งนะคะ ได้ประมาณเจ็ดชิ้นนะคะ ก็คำนวณก่อนนะคะ จากนั้นนะคะเราจะมาแบ่งแป้งนะคะ ตัดแบ่งแล้วก็ตัดแบบนี้เลยค่ะ นะคะ ก็จะเห็นว่าแป้งของเราก็จะเป็นแบบ ชั้นๆเลยนะคะ ก็จะได้เจ็ดชิ้นนะคะ นะ เดี๋ยวเราจะแผ่แป้งกันนะคะ ให้เป็นลักษณะวงรีนะคะ ก็กดลงไปก่อนนะคะ กดลงไปแล้วค่อยรีดค่ะ รีดให้ลักษณะรีแบบนี้นะคะ เอาฝั่งที่สวยๆนะคะ เป็น เป็นฝั่งที่ออกไปนะคะ ก็ใส่ตามชอบเลยค่ะ แต่ถ้าใส่มากเกินไปก็จะ หุ้มยากนะคะ แล้วก็บีบปลายแบบนี้นะคะ ให้เขาติดกันนะคะ เก็บปลายแบบ เก็บปลายแบบนี้นะคะ ขอบขอบแบบนี้ พับเข้าแบบนี้นะคะ เราห่อไส้เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวห่อเท่านี้ก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวนำไปทอดกันก่อนนะคะ เดี๋ยวเราไปตั้งกระทะตั้งน้ำมันกันก่อนเลยค่ะ ตั้งน้ำมันของเราให้ร้อนนะคะ พอน้ำมันร้อนแล้วเราก็จะใส่กะหรี่ปั๊บเราลงไปทอดเลยนะคะ ก็ค่อยๆนะคะ ค่อยๆคนนะคะ เพื่อที่จะได้สีเขาจะได้แบบสม่ำเสมอนะคะ เราใช้ไฟกลางนะคะ หลังจากที่ น้ำมันเราร้อนแล้วนะคะ ก็ใช้ไฟกลาง โอเคนะคะ พอชิ้นไหนนะคะกะหรี่ปั๊บเราชิ้นไหนเหลืองนะคะ แล้วก็กลับด้านขึ้นมานะคะ ของเรานะคะ เขาสีเหลืองเท่าที่เราพอใจแล้วนะคะ เดี๋ยวเราเก็บขึ้นได้เลยนะคะ ก็เดี๋ยวเราทอดจนกระทั่งหมดเลยนะคะ พอเราทอดเก็บขึ้นแล้วนะคะ เราพักไว้บนตะแกรงแบบนี้นะคะ ให้สะเด็ดน้ำมัน